โอ้โห ทีม A กับทีม C โยนห่วงลงแทบจะพร้อมกันเลยนะครับ แต่ดูจากภาพช้าเนี่ย คนที่เร็วกว่าคือซิงจากทีม A นั่นเองนะครับ
พระ พระหมา
พระสุ
พระสุพระสุพระสุพรรณไม่ใช่
สุพรรณมัจฉาอะไร
เอาตาใครตามผมเหรอ
เออ
พระสุพระสุเมน
พระสุทัศน์
เดากันไปกันมามีหลายคำที่ใกล้เคียงอยู่นะครับ
พระสุพระพระสุโอดพระสุพระสุ
พระสุทนมโนรา
พระสุทน
พระสุทน
สุดท้ายเอิร์ธที่ตอบว่าพระสุทนแม่ก่อนที่ชื่อตัวละครจะล้ำไปมากกว่านี้นะคำว่าฟันก็คือทนนั่นเองนะครับไม่งั้นเนี่ยจะบันเทิงไปกว่านี้แน่ๆเลยนะครับอ่ะทีม B รับไปหนึ่งคะแนน
ตอนแรกตอนแรกที่หัวก็
แล้วมัน
พระทิต
พระสุทนมโนรา
พระสุธีที่เหมือนกันเลยนะตอนแรก
ตาต่อไปเจเจลงใช่ไหม
ได้สิ
เจเจลงกับเฟิร์สไหม
ได้มาเลย
เพราะว่าเฟิร์สน้องรักบอกว่า
อยากอยากเจอมานาน
อยากลองวัด
ผมไม่ผมไม่สนใจแล้วเรื่องตอบคำถามสุภาษิตเนี่ย
เออโยนแข่งกันนะ
โยนแข่งกัน
ให้มันรู้ว่าใครหมู่ใครจ่า
เราโยนคะแนนกันหนึ่งคะแนนเลยไหมใครโยนเข้าก่อน
เขาต้องตอบด้วย
อ่ะนอกนอกนอกจากพี่เลโอกับเฟิร์สแล้วเอิร์ธมีอะไรจะพูดอีกไหมครับ
แต่
ไม่มีแรงแล้วอ่ะหมดแรงไปแล้วอ่ะเออแต่อาจารย์จะโคลบอ่ะ
เอาโอเคมาวัดกันดีกว่า
เอาละครับศึกแห่งศักดิ์ศรีของเลโอและเฟิร์สที่มีเอิร์ธขั้นกลาง พอจะแข่งจริงจังก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลยครับโยนกันไม่ลงเลยทีเดียวครับ
โชว์จ๋าเขารู้
แต่สุดท้ายก็เป็นเฟิร์สที่ทำได้ก่อนนะครับ
เฟิร์สได้ครับเฟิร์สลงครับทีม A ได้มีสิทธิ์ตอบครับ
ไปขิงกันอยู่สองคนเนี่ยทิ้งให้เอิร์ธยืนเหงาคนเดียวซะแล้วโอ้ย
อ่ะตอบให้ได้ตอบให้ได้
ได้ได้เดี๋ยวผมจะระดมสมองร่วมกับทีม
อย่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าโยนห่วงชนะแล้วคำตอบมันมาได้ที่พี่นะ
แดง แดงกร แดงกรทองแดงอะไรวะ
เอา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 พอถึงคราวต้องตอบก็ตอบไม่ได้ซะงั้นแหละครับ
ผมหมูทอง
พิกุลทอง
โอ้โห ให้เขาแข่งกันอยู่ตั้งนานครับสุดท้ายเอิร์ธก็เชือดนิ่มๆครับหยิบชิ้นปลามันไปกินภาพพี่สาวภาพหมูหรือกุลภาพทองคำถอดคำได้เป็นพิกุลทองทีม บี รับไปหนึ่งคะแนนครับ
แค่โยนห่วงชนะมันไม่ได้แปลว่าจะได้คะแนน
มีอะไรให้กลัวมีอะไรให้กลัว
ก็ดีแล้วก็ดีแล้ว
และนี่ครับไว้ไม่ยอมน้อยหน้าครับห่วงเดียวก็ทำได้ครับทีม บี ได้สิทธิ์ต่อไปเลยครับ
ขอให้ ตอบไม่ได้โอเค สุ มโนรี มโนรา
มโนราขึ้นลา
มิกซ์คนอยากมั่นใจว่ามโนรีแต่เอิร์ธแก้ให้คำว่ามโนราแหมทำไมได้เอิร์ธนี่แย่เลยนะเนี่ยอ่ะทีม บี รับไปหนึ่งคะแนนครับ
ลาปะ
มันคือลามันคือลา
ก็เลยจะตอบว่ามโนราแต่มีโค้งกันมาก่อนว่ามโนรีก็
โยนลงพร้อมกันแบบเสี้ยวของเสี้ยววินาทีจริงๆครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้ทีมบีตอบก่อนก็ได้
ให้มีนะ
ให้บีตอบก่อน
ก่อนก็ได้ครับ
ได้
นี่ครับรับความกดดันมาแล้วต้องตอบให้ได้นะ
สุพรรณชาสุพรรณชาสุพรรณ
สุพรรณชา
ได้เอิร์ธช่วยชีวิตไว้อีกแล้วครับภาพสุนัขพันชิสุภาพสายไฟพันกันภาพชาเขียวหรือมัทฉะถอดคำได้เป็นสุพรรณมัทฉา เอิร์ธนี่ตัวท็อปเรื่องตัวละครไทยสุดๆไปเลยครับทีม บี รับไปหนึ่งคะแนน